สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับเนื่องจากว่าช่องหลักนะครับก็ถูกกู้กู้กลับคืนมาได้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สอบถามเข้ามานะครับ ตรงนี้ คงใช้คู่ขนานกันไปก่อนนะครับระหว่างช่องหลักกับช่องสำรองแต่ว่าเนื้อหาก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พื้นที่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงค่ำนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ต้องเรียกว่าฝนมาตามนัดนะครับถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมนะครับจะเห็นในโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับภาคเหนือฝั่งนี้มีกลุ่มเมฆฝนนะครับแล้วก็อีสานก็เน้นโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคกลางด้านตะวันออกแล้วก็บางส่วนของภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งภาคใต้ตอนล่างนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับตามที่คาดการไว้นี่คือฝนในช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วก็เช็คไปอีกสิบสองชั่วโมงข้างหน้านะครับในช่วงตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นมาดูนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา พื้นที่ไหนมีฝนบ้างนะครับถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอเมืองปาลำปาง อำเภอแจ้ห่มลำปางนะครับอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ อำเภอพร้าวอำเภอแม่ริมนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอหางดง อำเภอบ้านโฮ่งลำพูนนะครับอำเภอฮอดเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอน อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่อำเภอแม่อายเชียงใหม่นะครับ อำเภอจุนพะเยา อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอคีรีมาศสุโขทัยอำเภอลับแลอุตรดิตถ์นะครับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอตรอนอุตรดิตถ์นะครับอำเภอศรีศรีนครสุโขทัยนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงนี้นี่คือกลุ่มฝนโซนภาคเหนือนะครับเรดาร์จากจังหวัดลำพูนเดี๋ยวเราดูทิศทางของกลุ่มฝนนะครับเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ดูเรดาร์ของเชียงรายนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนอำเภอเมืองปานลำปางนี่หนักนะครับเกือบทั้งอำเภออำเภอแจ้ห่มลำปาง อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับอำเภอพร้าวเชียงใหม่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่นะครับแล้วก็อำเภอจุนพะเยาอำเภอนาน้อยน่านนะครับแล้วก็นาหมื่นน่านบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ไปดูโซนทางด้านภาคอีสานบ้างนะครับในช่วงหัวค่ำนี้อีสานตอนบนนะครับ มีกลุ่มฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอโพนวิสัยหนองคายนะครับ อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬอำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะครับพรเจริญบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบ้านม่วงสกลนครอำเภอเจริญศิลป์นะครับอำเภอวานรนิวาสอำเภอบ้านดุงอุดรครับอำเภอเพ็ญอุดรธานีบางส่วนพิบูลรักษ์อุดรธานีบางส่วนนะครับอำเภอเมืองอุดรธานีบางส่วน อำเภอศรีธาตุอุดรธานีบางส่วนนะครับอำเภอโนนสะอาดบางส่วนนะครับ วังสามหมออุดรบางส่วนแล้วก็อำเภอกระนวนขอนแก่นบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับกุดบากสกลนครอำเภอนิคมน้ำอูนนี่เกือบทั้งอำเภอนะครับฝนตกหนักนะครับพนานิคมบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอวาริชภูมิสกลนครมีฝนอำเภอวานรนิวาสนะครับสกลนครบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับนี่คือโซนด้านอีสานตอนบนสังคมหนองคายนะครับ แล้วก็ โพตากหนองคายบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่แถวเลืองนกทายโสธรบางส่วนนะครับอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดบางส่วน แล้วก็อีสานใต้ชุมพลบุรีสุรินทร์บางส่วนนะครับอำเภอปรางกู่ศรีสะเกษบางส่วนมีฝนนะครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์บางส่วนมีฝนนะครับอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์อำเภอชำนิบุรีรัมย์มีฝน ห้วยแถลงโคราชมีฝนบางส่วนนะครับจักราชนครราชสีมาบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอโชคชัยโคราชมีฝนอำเภอปักธงชัยนะครับ อำเภอคอนบุรีนครราชสีมาบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ ถ้าดูในส่วนของกลุ่มเรดาร์ฝนก็จะเห็นนะครับบางพื้นที่มีฝนตกนะครับดูเรดาร์สกลนครนะครับนี่ครับชุดใหญ่สีเข้มเลยนะครับเจริญศิลป์สกลนครอำเภอโพนพิสัยนะครับอำเภอ โซ่พิสัย อำเภอบ้านดุงอุดรนะครับอำเภอเจริญศิลป์สกลอำเภอวานรนิวาสอำเภอวาริชภูมิอำเภอพนานิคมอำเภอนิคมน้ำอูนนะครับ อำเภอวังสามหมออำเภอศรีธาตุนะครับ แล้วก็กระนวนขอนแก่นนะครับตรงนี้จะเป็นสังคมหนองคาย โพตากนะครับอำเภอบ้านผืออุดรนะครับมีกลุ่มฝนบางส่วนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ ไปดูโซนภาคกลางบ้างนะครับท่านผู้ชมเรดาร์ชัยนาทนะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่ไทรงามกำแพงเพชรบางส่วนนะครับแล้วก็อำเภอคีรีมาศสุโขทัยพานกระต่ายบางส่วนนะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรบางส่วน อำเภอเมืองนครสวรรค์บางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับชุมแสงนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกบางส่วนนะครับ อำเภอแก่งคอยสระบุรีบางส่วนมีฝนนะครับมวกเหล็กสระบุรีมีฝนบางส่วนวังม่วงนะครับ อำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับอำเภอหนองแซงสระบุรีอำเภอหนองแคสระบุรีนะครับอำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยาวังน้อยพระนครศรีอยุธยานะครับองครักษ์นครนายกนะครับ ปากช่องโคราชนะครับปักธงชัยนครราชสีมาโชคชัยนะครับอำเภอเมืองนครราชสีมามีฝนนะครับเช่นเดียวกับ บ้านแพ้วสมุทรสงครามนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้าน ภาคกลางนะครับเรดาร์จังหวัดชัยนาทลักษณะฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดูในโซนตะวันออกบ้างนะครับตะวันออกก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับมวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชนะครับอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีอำเภอนาดีปราจีนบุรีนะครับ อำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอปากพลีนครนายก อำเภอองครักษ์นครนายกนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราวังน้อยอยุธยานะครับบางปะอินอยุธยาอุทัย แล้วก็หนองแซงสระบุรีนะครับมีกลุ่มฝนเขาย้อยเพชรบุรีนะครับสามพรานนครปฐมแล้วก็บ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ไปดูเรดาร์ของชุมพรนะครับตรวจไม่ไม่เจอกลุ่มฝนนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเบตงยะลานะครับอำเภอรามันยะลา อำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับ อำเภอรัตนภูมิสงขลา อำเภอป่าบอนพัทลุง อำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับอำเภอห้วยยอดตรังบางส่วนนะครับพัทลุงปากพยูน แล้วก็พระแสงสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับอำเภอเขาพนมกระบี่บางส่วนอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนล่าสุดในช่วงหัวค่ำแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของโมเดลฝนในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ก็เชียงใหม่โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากเรดาร์ตรงนี้จากโมเดลตรงนี้นะครับช่วง สิบแปดนาฬิกาแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำปางนะครับลำพูนแล้วก็แพร่ รวมทั้ง จังหวัดน่านเชียงรายนะครับอุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์แล้วก็ สุโขทัยนะครับพิษณุโลก พิจิตรเพชรบูรณ์นะครับหนองบัวนครสวรรค์แล้วก็ชัยภูมินะครับ ส่วนฝั่งอีสานจะยังคงเน้นเป็นบึงกาฬนะครับนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ แล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ ภาคใต้ก็จะเป็นทางด้านยะลานราธิวาสสงขลาบางส่วนนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของลักษณะของโมเดลนะครับ ไปดูช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกาทางด้านเชียงรายนะครับพะเยาเชียงรายพะเยาน่าน จังหวัดแพร่จังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็อุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นรวมทั้งนครสวรรค์นะครับมีโอกาสที่จะ เจอฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับดูจากในส่วนโมเดล ช่วง เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับไปดู ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาช่วงใกล้ดึกนะครับอีสานตอนบน สกลนคร บึงกาฬ นครพนมนะครับ อุดรธานี หนองคาย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก แล้วก็กำแพงเพชร มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ พะเยา น่านบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงดึกๆนะครับ ภาคใต้ไม่มีฝนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้นะครับ ไปดูช่วงเที่ยงคืนนะครับ ศูนย์นาฬิกายังคงเป็นโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับ ที่ยังคงมีมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองคาย แล้วก็บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งอุดรธานี พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก กำแพงเพชร จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดแพร่ เชียงใหม่ จังหวัดตากนะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ แล้วก็จันทบุรีนะครับ ตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วงสองนาฬิกาช่วงตีสองนะครับ ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนนะครับ ในช่วงดึกๆที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน แล้วก็ภาคเหนือประปรายบางส่วนนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดนะครับ แล้วก็พอช่วงสี่นาฬิกาอีสานฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ ตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วงหกนาฬิกาก็ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีฝนนะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเบาบางนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ